พระราชาหรือพาแฟนพบกับดาราวัยรุ่นของเราปลุกปั้นขึ้นมานะครับเป็นฝาแฝดนะครับ กิตติพันธ์ กิตติพลนะฝากไว้อ้อมใจแฟนเราพยายามปลุกปั้นขึ้นมาให้เป็นพระเอกคู่แฝดในวงการศิลปินอีกสักหนึ่งคน และตามไปด้วยดาวตลกไข่ทองแดง
โอรสราชกษัตริย์รุ่ง แสนสุขสมบูรณ์สบาย ดู พรั่งพอง แผ้วพาย รวนพันนารายใหญ่รวง เป็นสุขแสน โอรสกษัตริย์ แต่ว่ายังขาดคู่ควง
หน้าเหมือนกันนะครับคู่แฝด ผมก็แฝดนะครับแฝดกับเต๋าสมชายเข็มกัด
ผมเองทรงนามว่าราชโอรสมานพ
ราชรถ
ผมเองทรงนามว่าราชโอรสมานัส
ทีขายุโกโหตุ ทีขายุโกโหตุ ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
ไวยพจน์มาเองเลย
เฮ้ยไป โอ้โห นายหลวงของเรา เกิดวันที่ห้าธันวามหาราชเจ้าลิเกจะเอาอะไรจริงจัง
ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
เอาแค่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาก็หรูแล้ว ราชบุตรเรียกอะ บัดเดี๋ยวนี้ราชโอรสศักดา ได้เสด็จวิวัฒน์กับวังหลวงแล้ว และกำลังจะมาณท้องพระโรงหลวงเพื่อขึ้นเถลิงราชแทนสมเด็จราชบิดา ทหารทุกคน อยู่ในความสงบณบัดนี้